หลังโควิด สิบเก้า จีนกำลังเผชิญสถานการณ์ระบาดครั้งใหม่ ไวรัส HMPV กำลังท้าทายระบบสาธารณสุขอย่างหนัก โรงพยาบาลในหลายพื้นที่เต็มไปด้วยผู้ป่วยระบบทางเดินหายใจ เชื้อไวรัส HMPV ก่อให้เกิดอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ เช่น ไอ มีไข้ หายใจลำบาก และในผู้ป่วยบางรายลุกลามเป็นปอดอักเสบ โดยเฉพาะในกลุ่มเปราะบาง เช่น ทารก ผู้สูงอายุ และผู้มีภูมิคุ้มกันต่ำ ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดคือ ปัจจุบันยังไม่มียาต้านไวรัส หรือวัคซีนเฉพาะสำหรับ HMPV ทำให้การรักษาเป็นเพียงการบรรเทาอาการเท่านั้น จากจีน ไวรัสนี้ได้ลุกลามไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินเดียและกัมพูชา อินเดียรายงานผู้ป่วยทารกอาการรุนแรง ขณะที่กัมพูชาประกาศเตือนประชาชนให้ป้องกันตัวเองอย่างเข้มงวด แต่ในประเทศไทย แม้จะใกล้ชิดกับพื้นที่ระบาด และมีความเสี่ยงสูง ทางการยังไม่มีการประกาศเตือนใดๆ ปล่อยให้ประชาชนต้องเผชิญความเสี่ยง โดยไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน HMPV อาจไม่รุนแรงเท่ากับโควิด สิบเก้า แต่การขาดการเฝ้าระวังและมาตรการป้องกัน อาจนำไปสู่การระบาดใหญ่ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกล้างมือ รักษาความสะอาด หลีกเลี่ยงพื้นที่แออัด และติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด เพราะทุกการป้องกันในวันนี้ คือการลดโอกาสการระบาดในวันหน้า